สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราก็จะมาบอกอ่าว่าเราอะแพ็คอะไรไปอเมริกาบ้าง คือเราจะไปโครงการ Work and Travel ทั้งหมด สี่ เดือนนะคะ แล้วเราอะก็แพ็คใบนี้ไปก็คือขนาด ยี่สิบเก้า กิโล เอ้ย ขนาด ยี่สิบเก้า นิ้ว แล้วก็กระเป๋าสะพายเป็นเป้อีกหนึ่งใบค่ะ คือทางเอเจนซี่ของเราอะก็ได้ list เอกสารสำคัญ แล้วก็สิ่งที่จะต้องเตรียมไปอเมริกาแบบสิ่งที่มันจำเป็นที่จะต้องเอาไปนะคะ มาให้เราแล้ว แล้วเราก็ได้แพ็คเรียบร้อยแล้ว แต่คือเราอะเปิดให้ทุกคนดูไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเปิดแล้วเราจะปิดไม่ได้อะทุกคน เราก็เลยโอเค เดี๋ยวเรามา list ให้ว่าเรามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ เราจะแยกเป็นสองกระเป๋า คือกระเป๋าที่เราจะเอาโหลดไว้ใต้ท้องเครื่อง แล้วก็กระเป๋าที่เราจะเอาขึ้นเครื่องนะคะ ซึ่งกระเป๋าที่เราจะเอาขึ้นเครื่องอ่ะ มันก็จะมีเตรียมพวกแบบอะไรนะ เอกสาร เอกสารสำคัญ แล้วก็พวก iPad Power Bank กล้อง เอ่อ ที่ชาร์จแบตสายชาร์จอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะเอาไว้ในกระเป๋าที่เราสะพายขึ้นเครื่องนะคะ แล้วก็คือเอกสารสำคัญนะทุกคน ก็จะมีของเรา เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขา list ไว้ให้เลยนะ ก็จะจะมีพาสปอร์ต แล้วก็ ไอ เก้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็ใบ ดี เอส สองศูนย์หนึ่งเก้า โอเค อันนี้คือที่เอเจนซี่เขา list ให้เรามานะ ส่วนพวกใบโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย เราต้องไปทำที่อเมริกา อันนั้นนายจ้างน่าจะพาไปทำ แล้วก็เราอ่ะ ก็จะเตรียมพวกเอกสารพวกแบบบัตรประชาชน อ่า สำเนาถ่ายเป็นสำเนาไปนะ แล้วก็สำเนาพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ย เราจะถ่ายไปด้วยเลยเผื่อแบบมีอะไรฉุกเฉินหรือไม่ไปถึงที่อเมริกา เผื่อแบบพาสปอร์ตหายหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จำเป็นที่จะต้องใช้นะทุกคน เพราะฉะนั้นติดเอกสารสำคัญไปด้วยเลยนะคะ หมวดที่สองอ่ะ ของเราอ่ะ ก็จะมีเตรียมกล้อง เตรียมที่ชาร์จแบต เตรียม iPad อันเนี้ยคือเราพกขึ้นเครื่องไปเลยนะทุกคน พวกไฟฉายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาขึ้นบนเครื่องไปนะคะ ของเราในในกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็จะมีพวกของกิน คือฝั่งเราแบ่งเป็นสองฝั่งนะทุกคน ฝั่งหนึ่งอ่ะก็จะเป็นของกิน อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเสื้อผ้า คือของเราเสื้อผ้าที่จำเป็นที่นายจ้างอ่ะเขาส่งมาให้เราว่าเราต้องเอาไปแบบไหนอะไรยังไงอ่ะ คือเราก็เตรียมไว้ไปแล้วนะทุกคน ก็คือหนึ่งนายจ้างให้เราเตรียมพวกเป็นกางเกงสีดำเอาไว้ใส่ทำงาน คือไม่รัดรูปแล้วก็ต้องไม่เป็นเลกกิ้ง คือน่าจะเป็นทรงกระบอกนะ เราเตรียมไปสามตัว แล้วก็ของเราอ่ะนายจ้างให้เตรียมปลอกแขนไปด้วย เพราะว่าเราอ่ะมีรอยสัก คือถ้าคนอื่นก็อาจจะไม่ต้องเตรียมไปนะคะ ถ้าไม่มีรอยสักนอกร่มผ้า แล้วก็ รองเท้าเป็นรองเท้าสีดำคือของเราอะมีแล้วเราก็เลยเตรียมรองเท้าใส่ไปในนี้ด้วยเลย คือเราอะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะถุงแพ็คใช่ไหม มันมีถุงแพ็คคือเราว่ามันสะดวกดีนะทุกคน เราอะซื้อถุงแพ็คมาตอนนั้นน่าจะประมาณเมื่อสองปีที่แล้ว เราก็แยกเป็นหมวดว่าโอเคหมวดชุดชั้นในหมวดรองเท้าหมวดเสื้อผ้ากางเกงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แยกไปส่วนพวกสบู่เหลวหรือว่าครีมอาบน้ำหรือว่าครีมทาผิวเราไม่ได้พกไปนะคะเรากะว่าจะไปหาซื้อฝั่งนู้นแต่เราอะพกสบู่ก้อนเล็กๆไปเพื่อแบบประทังชีวิตไปก่อนเอ่อยาสระผมเราก็ไม่ได้พกไปเพราะว่ามันจะหนักกระเป๋าเกินไปค่ะแล้วก็จะมีถุงเท้าอันนี้เราเอาไปเยอะมากๆเพราะเราเป็นคนขี้เกียจซักเราก็เอาไปประมาณสามสิบคู่อันนี้เยอะเกินไปนะทุกคนจริงๆเอาไปแค่สิบสอง สิบคู่สิบสองคู่ก็น่าจะพอแล้วของเราก็เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าอาจจะเอาออกหรือเปล่าแล้วก็รองเท้าแตะนะคะรองเท้าแตะรองเท้าเที่ยวเราก็เตรียมไปคือแยกกันเราเอารองเท้าไปทั้งหมดสามคู่ค่ะแล้วก็เอ่อพวกแบบผ้าอนามัยนะคะทุกคนผ้าอนามัยเนี่ยสำคัญมากๆฝั่งนู้นอะฝั่งอเมริกาเขาจะไม่ได้ค่อยฮิตแบบเขาเรียกว่าไงอะเขาไม่ค่อยฮิตผ้าอนามัยแบบฝั่งที่เราใช้นะคือเราใช้แบบเป็นแผ่นใช่ไหมแต่ฝั่งนู้นเขาจะใช้แบบสอดนะคะคือมันอาจจะไม่ชินนะทุกคนเพราะฉะนั้นเอ่อเตรียมไปให้พร้อมเลยนะคะแบบสามเดือนสี่เดือนก็เตรียมไปให้พร้อมเลยอย่างเราเราก็เตรียมไปประมาณสามสิบสี่สิบกว่าแผ่นโอเคเราก็ผ้าอนามัยเราก็เตรียมไปแล้วนะแล้วก็จะมีพวกสำลีสกินแคร์อันเนี้ยเราไม่รู้ว่าฝั่งนู้นมันจะมีขายเหมือนที่นี่ไหมหรือมีเยอะกว่ามีน้อยกว่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจทุกคนต้องลอง search ดูนะคะแต่ของเราเราก็ไม่รู้อ่ะเราเอาไปเผื่อไว้นิดนึงโฟมล้างหน้าสองเอ่อครีมทาแต้มสิวอะไรอย่างเงี้ยสองเราก็เตรียมไปแล้วแต่ถ้ามันไม่พอก็อาจจะไปหาเอาข้างหน้าแล้วก็ส่วนเรื่องยานะคะอันนี้จำเป็นมากๆยาเนี่ยคือเราเป็นคนแพ้อากาศอ่าแพ้อากาศบ่อยเป็นหวัดคือถ้าอากาศเปลี่ยนเราจะหายใจไม่ออกอ่ะอันนี้เราก็จะเตรียมยาประจำตัวของเราไปเลยนะคะยาที่เราเตรียมไปตอนเนี้ยคือมีหนึ่งยาแก้แพ้อากาศสองยาละลายเสมหะสามยาแก้ปวดหัวแก้ท้องเสียแล้วก็ยาหยอดตาเราก็เผื่อไว้ว่าเออถ้าสมมติว่าตาแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะหยอดก็จะได้มียาหยอดคือมีรุ่นพี่เขาเคยรีวิวไว้ว่าเจอหมอทีอ่ะมันต้องเสียหนึ่งร้อยเหรียญนะทุกคนหนึ่งร้อยแล้วก็ยังไม่รวมค่ายานะมันก็จะแพงมากๆเราก็เลยต้องเตรียมเผื่อแบบยาครอบคลุมที่มันแบบเออครอบคลุมแบบสามัญอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเตรียมไปก่อน เออเราขอย้อนกลับมาเรื่องอาหารนิดนึงนะคะ เราไม่รู้ว่าเราพูดเรื่องอาหารไปหรือยัง แต่ว่าอาหารที่เราเตรียมไปอ่ะ ก็จะมีมาม่า แล้วก็มีมาม่า <laughs> เราเอาไปแค่นี้เพราะว่านายจ้างของเรานะคะ คือเราจ่ายค่าบ้านอาทิตย์ละหนึ่งร้อยแปดเหรียญ แล้วนายจ้างก็จะรวมอาหารสามมื้อให้เลย เราก็ไม่ค่อยได้เตรียมอะไรไปเยอะ เราก็เตรียมแบบพวกแบบเนี้ยไปนิดนิดหน่อยหน่อยพอแบบพอมันอยากกินอาหารไทยเราก็จะมากินอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเราก็ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องอาหารนะทุกคนเราคนอยู่ง่ายกินง่าย แล้วก็ทุกคนต้องเช็คให้ดีๆนะคะว่าทางอเมริกาเขาไม่อนุญาตให้เอาอะไรเข้าบ้าง อย่างของเอเจนต์เราเขาก็ list มาว่า คืออะไรที่มีส่วนผสมของหมู เขาไม่อนุญาตให้เอาเข้า แล้วก็สัตว์ปีกเมล็ดพันธุ์ ผักผลไม้ไม่อนุญาตให้เอาเข้านะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คดีๆนะคะ ไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็แล้วแต่ต้องต้องดูกฎของประเทศนั้นนะคะ ว่าสามารถเอาอะไรเข้าไปได้บ้าง โอเค อย่างของเราอ่ะ เราก็จะมีเพิ่มเติมอีกนะทุกคน อันนี้แล้วแต่ทุกคนว่าทุกคนจะเอาไปหรือหรือเปล่า คือเราเตรียมของฝากไปฝากทางเพื่อนๆในอนาคตของเราที่อยู่ฝั่งนู้นนะคะ คือเราก็เตรียมเป็นแบบกระเป๋าน่ารักน่ารัก แล้วก็ยาดม แล้วก็เบนโตะ อันนี้คือเราจะเตรียมไปฝาก ไปฝากเขาฝั่งนู้นนะทุกคน แล้วก็จริงๆนายจ้างไม่ใช่นายจ้างเอ่อเอเจนซี่ก็ list มาว่าจำเป็นที่จะต้องเตรียมเสื้อกันฝนไป แล้วก็ผ้าปูที่นอน แล้วก็ปากกา คือปากกาเราซื้อไว้อยู่แล้ว แต่ว่าผ้าปูที่นอนกับเสื้อกันฝนน่ะ เราไม่ได้เตรียมไป เราจะไปหาเอาข้างหน้านะคะทุกคน คือไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า แต่เราคิดว่ามันน่าจะมี น่าจะมีนะทุกคน พวกเครื่องปรุงซอสปรุงรสอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้เอาไปเลยนะคะ เพราะว่ากระเป๋าเราเต็มแบบเต็มเข้าขั้นเต็มมากๆ ก็เลยไม่สามารถพกไปได้ โอเค เสร็จแล้วสิ่งที่สำคัญสำคัญสำคัญที่สุดเลยนะทุกคน ก็คือเงินค่ะ อ่า เราเตรียม pocket money ไป หนึ่งพัน เหรียญนะคะ คือเราจะแลกเป็นเงินสดมาแล้ว อันนี้คือเราแลกจากซูเปอร์สีเขียวนะทุกคน จริงๆเราไปดู rate มาสีส้มกับสีเขียวไม่ต่างกันมาก ตอนนี้ rate สีส้มดีกว่านิดหน่อย แต่เราคิดว่ามันแต่เราไปแลกสีส้มไม่ทันมันปิด เราก็เลยแลกสีเขียวได้พอๆกัน เราแลกเงินสดติดตัวไปสามร้อยยี่สิบดอลลาร์นะคะทุกคนที่เหลือเราจะเอาเราก็เอาใส่บัตรไว้ ใส่บัตรคือยังเป็นเงินไทยอยู่นะคะ แล้วก็ คือเราไปทำบัตรอันนี้มาทุกคน ขอปิดไว้ก่อนนะ คือเราไปทำบัตร YouTrip มานะคะ YouTrip ของกสิกร คือ รอบัตรแป๊บเดียวไม่ถึงอาทิตย์ บัตรส่งมาให้เลย แล้วก็โอนเงินเข้ากสิกร แล้วก็เอาเงินจากกสิกรเนี่ย มาเข้าบัตร YouTrip คือมันก็ยังเป็นเงินไทยอยู่ เราก็กดแลกแลกได้เลย เราดู rate ของวันนั้นนะว่า rate โอเคไหม ถ้า rate โอเคแล้วก็กดแลก นี่กดแลกไปแล้ว ก็มีติดบัตรประมาณสามร้อยนะคะ แล้วเราก็ยังรอบัตร เอส ซี บี มาอีก คือเราจะลองใช้สองบัตรนี้ แต่ถ้าบัตร เอส ซี บี มาไม่ทัน เราก็จะเอาบัตรเอาเงินเข้าบัตร YouTrip หมดเลยนะคะ คือบัตร YouTrip เนี่ยที่เราเลือกที่จะทำมา เพราะว่าหนึ่งฟรีสองกดที่ต่างประเทศก็ฟรีสามไม่มีชาร์จเพิ่ม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ เอ่อ ข้อสี่เลยคือเราเดินทางบ่อย เราคิดว่าโอเคในอนาคตเราจะต้องไปใช้ต้องไปแลกเงินแบบเกาหลีก็ได้สิงคโปร์ก็ได้อย่างเงี้ยเราก็เลยโอเคทำบัตรนี้มา ยังไงทุกคนก็ลองไปลองดูศึกษาดูบัตรกันนะคะ บางคนเขาก็อาจจะชอบแบบ ที เอ็ม บี เอส ซี บี อะไรอย่างเงี้ย แต่เราเรายังไม่เคยลองใช้นะทุกคน เราจะเอาไปลองใช้ที่นู่นว่าจะรูดปกติไหมใช้มีปัญหาอะไรไหม คือเดี๋ยวเอาไปลองก่อนนะทุกคน แล้วก็ สิ่งที่จำเป็นของเรา เราก็เอาไปแค่นี้นะทุกคน เราไม่รู้ว่าเราลืมอะไรอีกหรือเปล่า เอกสารเราก็พยายาม list แล้วว่ามันไม่น่าจะมีอะไร กลัวไปถึงนู่นแล้วมันลืมของสำคัญ เพราะฉะนั้นก็ต้อง เช็คให้ดีๆเลยนะคะ เพราะว่ามันไกลมากเลยนะทุกคน ถ้าแบบกว่า เอกสารจะส่งไปถึงเราหรือว่าของที่เราลืมส่งไปถึงเราเนี่ย ค่าส่งก็แพงเสียเวลา แล้วก็ เสียเงิน โอเคค่ะ ยังไงก็เช็คดีๆนะคะ แล้วก็เรื่องเสื้อผ้าอย่างเงี้ย เราอะ ตัดใจเอาออกไม่ได้มันก็เลยแน่นนะทุกคน คือเสื้อผ้าเที่ยวเราอะเราเตรียมไปเยอะมากๆ แล้วมันก็แบบ <laughs> คือเราก็อยากเอาไปใส่ที่นู่นไง เราเราก็แบบเออจริงๆมันไปซื้อที่นู่นก็ได้นะทุกคนไม่ต้องพกเสื้อผ้าไปเยอะ เพราะว่ามันซักใส่ซักใส่ได้ใช่ปะล่ะ แต่ว่าเราตัดใจทิ้งไว้ที่นี่ไม่ได้สักตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะขนไปหมด เดี๋ยวยังไง คือวันนี้วันศุกร์เราเพิ่งเก็บของ พรุ่งนี้เราบินประมาณเที่ยงคืน เดี๋ยวยังไงตอน บินเราจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะคะ โอเค วันนี้บ๊ายบาย